หมู่ปืนรับเขตรับผิดชอบการยิงรอบตัว หมู่หนึ่งมุมภาคสามสองร้อยถึงสี่พัน
สามสองร้อยถึงสี่พัน
หมู่สองมุมภาคสองสี่ร้อยถึงสามสองร้อย
สองสี่ร้อยสามสองร้อย
หมู่สามมุมภาคหนึ่งหกร้อยถึงสองสี่ร้อยหมู่สี่มุมภาคแปดร้อยถึงหนึ่งหกร้อย ให้แต่ละหมู่หาจุดยิงคุ้มครอง แล้วส่งให้หนึ่งศูนย์สี่ด้วยครับ
คำสั่งการยิง หน่วยที่จะยิง หน่วยที่จะติดตามภารกิจ หน่วยที่ยิงหาผลของร้อย หน่วยที่จะปรับการยิง วิธียิงของหน่วยที่จะปรับการยิงกองร้อยหมู่หนึ่งนัด หลักฐานตัวแก้และอุปกรณ์ในการหาหลักฐานการยิง ใช้วิธีที่เร็วที่สุด